สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อสาขาระยองนะคะ 063-4539224 สาขาลำปาง 0813662756 ค่ะ วันนี้นะคะ สาขาระยองมีรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็นรถรุ่น L4018SP นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้าไปรีวิวรถสวยๆกันเลยนะคะ แต่ก่อนไปรีวิว กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L4018SP 2 รายการด้วยกัน 2 คันด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้าไป ดูคันแรกเลยนะคะนี่สภาพเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น L4018SP นะคะ ปี 64 นะคะ รถใช้ไม่ถึง 2 ปีเลยค่ะลูกค้า ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนตาช้างนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 439,000 บาท อันนี้จะเป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ใบดันนะคะ อันนี้เดี๋ยวกุ้งจะพาดูสภาพรอบๆก่อนนะคะ จะยังไม่ได้รีวิวทั้งสองไม่ถึงไม่มีเทสระบบนะคะ จะพารีวิวรอบคันนะคะ แต่หากลูกค้าสนใจนะคะสะดวกเข้ามาทดสอบระบบนะคะ ก็เรียนเชิญที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยอง หรือว่าจะซื้อออนไลน์โดยวิดีโอคอลหรือว่าขอคลิปขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นใบดันคันล่างนะคะ เป็นสีสันเดิมๆหมดเลยนะคะ ไปพร้อมกับตัวกาดหน้าตัวนี้มีกาดหน้ามาให้ด้วยนะคะ สีตัวรถสีเดิมนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ รอยมาร์กยังมีอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปนะคะ นี่ยังมีรอยมาร์กทุกจุดนะคะ ลูกค้าสภาพที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารตัวเบาะก็เป็นเบาะเดิมเบาะแท้จากโรงงานนะคะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิม หลังคาแท้จากโรงงานเลยนะคะ ส่วนไมล์ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวกุ้ง ตัวนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็เอาไปล้าง นะคะ 800 ชั่วโมงนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาท ใครได้ไปคุ้มมากๆ รถสภาพเดิมไมล์แท้นะคะ ไม่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูยางนะคะ อันนี้ก็เป็นยางติดรถมานะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ แล้วก็ตัว ยางหลังนะคะ สภาพก็ยังสวยอยู่นะคะ กุ้งพาดูสภาพยางหลัง สภาพยังดีอยู่ 90% ลูกค้า 439,000 บาท ราคามือหนึ่งอยู่ที่ 570,000 อุปกรณ์ 2 ชิ้น อันนี้ 439,000 บาท ประหยัดไปกว่าแสนบาทเลยนะคะ แสนกว่าบาทเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ไฟเลี้ยวไฟท้ายยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ รถคันนี้นะคะ ป้ายอุดรธานีนะคะ 1882 ตจ1882 439,000 บาท ใบดันผานพรวนนะคะ กล่องเก็บเครื่องมือยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ดูข้างหลังนะคะ รอย mark ยังมีทุกจุดไม่มีรอยเชื่อมรอยดำใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะลูกค้ารอย mark ยังมีอยู่นะคะ สภาพยังดีอยู่สวยเลยแหละลูกค้า 439,000 บาท หากลูกค้าสนใจนะคะ 063-4539224 โทรมาเลยนะคะ ลูกค้าดูยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าอยากดูคลิปก็เดี๋ยวจะมีทำคลิปแยกมาให้นะคะ แต่กุ้งรีบเอามาทำคลิปรวมก่อน เดี๋ยวจะมีทำคลิปแต่ละคันนะคะ ให้ลูกค้าดูกันก่อนเผื่อแบบลูกค้าสนใจ L40 มีคนถามกันมาเยอะ กุ้งเลยรีบทำคลิปให้ดูก่อนสภาพนะคะ ดูสวยๆสำหรับมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์ก่อนส่งเราจะเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูรอย mark สิยังอยู่ทุกจุดเลยรอย mark จากโรงงานนะคะ เปลี่ยนกรองทุกกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันไฮดรอลิกให้นะคะ เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าอีกคันหนึ่งจะเป็นตัว L4018 SP เหมือนกันปี 64 เหมือนกันนะคะ ค่ะตัวนี้ราคา 429,000 บาทนะคะ เรามาดูสภาพกัน นี่ ใบดันคานล่างสีเดิมนะคะ สีสันเดิมทั้งหมดนะคะ ยังมีรอยอยู่นะคะ ไปพร้อมกัดหน้านะคะ ใบดันผานพรวนตาช้างนะคะ ยางหน้ามีเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้เป็นยางหน้าใหม่นะคะ สีสันตัวรถสีเดิมนะคะ ลูกค้า เรามาดูตัว มีรอย mark อยู่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย หากลูกค้ากำลังมองหา 4018 SP นะคะ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ เบาะที่นั่งผู้โดยสารเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเบาะแท้นะคะ แล้วเรามาดูชั่วโมงไมล์ของร้านเรานี่ไมล์แท้ไม่ต้องกังวลนะคะ 970 ชั่วโมงค่ะ ดูได้จากสภาพรถเลยนะคะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ไม่แตกไม่ผุไม่พังอะไรทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าซื้อไปใช้งานจบเลยค่ะ ไม่จุกจิกให้ปวดหัวนะคะ ยางยังสวยอยู่ 90% ขึ้นนะคะ ดูสภาพยาง ตัวนี้เป็นรุ่น ถ่างล้อหลังได้นะคะ ยางสภาพยังสวยอยู่ ดูสี สีสันเดิมๆนะคะ ลูกค้า ราคานี้นะคะ 429,000 บาท ใบดันผานพรวน มีอุปกรณ์ด้านหลังครบนะคะ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังรอยมาร์กยังมีอยู่เลยนะคะ อันนี้จะมีเปลี่ยนซีลล้อหลังไปแล้ว น่าจะใช่ เห็นรอยเปลี่ยนอยู่ ไม้แท้นะคะลูกค้าดูซีลล้อหลังเรื่องรูดซึม คือมีการเก็บงานแล้วนะคะเป็นลูกค้าเก่าเก็บมา อันนี้คือเข้ามาอาทิตย์นี้แหละก็เอามาล้างทำคลิปเลยให้ลูกค้าดูกันนะคะ สภาพ สีเดิมนะคะลูกค้าสีส้มสวยมากดูตัวคานล่างทุกอย่างเดิมๆหมดนะคะ ยังมีรอยมาร์กอยู่เลยนะคะคันนี้ 429,000 บาทไมล์900 ชั่วโมงนะคะหากลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบก็มาได้เลยนะคะจังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะวิ่งถ้ามาจากทางโซนชลบุรีนะคะวิ่งเข้าจันทบุรีร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ หากลูกค้ามีเพื่อนมีญาตินะคะกำลังมองหารถไถมือสองนะคะแล้วอยากได้แบบ สวยๆปรับสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะแนะนำได้เลยนะคะกุ้งมีค่าแนะนำให้นะคะโทรมาได้เลยนะคะ 063-453